นี่เหรอคะ เป็นแป้งที่ดีที่สุดในประเทศไทย มันปกปิดดีมากตัวนี้ แล้วเวลามันแบบเพิ่มปริมาณเนื้อแป้งเนี่ย เราแค่เกลี่ยพู่กันเนี่ยทุกอย่างมันก็จะทำให้เนื้อแป้งเนี่ยเนียนเรียบ
ใช้แทนไฮไลท์ได้ไหมคะแม่
นี่ไงคะกำลังใช้อยู่เนี่ยนางนั่งอยู่ทาวินทาวนี่หน้านางพุ่งไปเซ็นทรัลลาดพร้าวเสร็จแล้วในส่วนของรูปปากนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวนี่เราจะกำหนดการสร้างรูปปากตรงนี้ จะบอกว่าไม่ต้องเสียเวลาพกคอนซีลเลอร์อีกแล้วนะคะ ความมหัศจรรย์ของแป้งตัวนี้มันสามารถแบบทำเป็นงานผิวได้ หรือเป็นงานแบบ full coverage ก็ได้ ซึ่งคุณสมบัติของแป้งตัวนี้ติดแน่นทนนานโดยที่ไม่มีใครต้านทาน
จากที่เห็นในคลิปนะคะ เราไม่ได้ใช้รองพื้นแต่อย่างใดค่ะ เราใช้แป้งรันนะคะ Original Plus นะคะ ในการลงทั่วใบหน้าเลยก็จะเห็นได้ว่าค่อนข้างที่จะบางเบา แล้วก็ปกปิดมากๆนะคะ เราใช้แป้งรันแต่งหน้าได้อย่างจริงนะคะ
If all of the kings had their queens on the throne, we would pop champagne and raise a toast.
Run!